สวัสดีครับทุกท่านวันนี้ผมจุนพันล้านนะครับ เอาพระที่เกิดปาฏิหาริย์จากหิ้งพระนะครับ คือหลวงปู่ทวดนะครับ เนื้อ วัดบางขุนพรหมนะครับ ดูว่าสังเกตดูครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับ นี่คืออัฐิธาตุที่งอกขึ้นมาตามองค์พระนะครับ ขึ้นมาเต็มเลยนะครับ นี่คือปาฏิหาริย์นะครับ จากหลวงปู่ทวดนะครับ อัฐิธาตุขึ้นมาเต็มองค์นะครับ งอกเลยอนาคตนี่ต่อไปก็จะเต็มองค์นะครับ นี่เลี่ยมพลาสติกกันน้ำไว้นะครับ อย่างดีนะครับ แต่สังเกตว่า พระของหลวงปู่ทวดนี่ถ้าเราเลี่ยม กันน้ำไว้นะครับ ข้างหน้าจะเป็นรอยนะครับ เนี่ยรอยร้าวออกมาของ เป็นอย่างนี้ทุกองค์ไม่ว่าของใครที่จะนำไปใช้นะครับ จะเป็นอย่างนี้เหมือนของผมที่ชี้อยู่นะครับ คือ ตรงกระจกด้านหน้าเนี่ยมันจะ ตรงเนี่ยครับจะเป็นรอยลานแตกร้าว เกือบทุกองค์นะครับ ที่เป็นของหลวงปู่ทวดนะครับ ลองสังเกตกันให้ดีนะครับ มันเป็น อย่างนี้ทุกองค์นะครับ ถ้าเป็นของหลวงปู่ทวดนะครับ ถ้าเลี่ยมพลาสติกอย่างนี้นะครับ ครับ นี่คือปาฏิหาริย์จากหิ้งพระนะครับ ให้ท่านสังเกตให้ดีว่า มีเป็นหนึ่งในล้านนะครับ ที่จะมีเกิดปรากฏการณ์อย่างนี้นะครับ ครับสังเกตให้ดีนะครับ นี่คือทั่วองค์เลยนะครับ อัฐิธาตุของงอกขึ้นมาเองนะครับ ครับ เต็มองค์เลยนะครับ รุ่นนี้มีตะกรุดเงินอยู่2ดอกนะครับ ฝังอยู่ใต้ฐานนี้นะครับ เป็นตะกรุดเงินนะครับ สร้างประมาณปี 06 นะครับ 05 ถึง 06 นะครับ เป็น เนื้อ วัดบางขุนพรหมและมวลสารต่างๆ ที่เกจิ ต่างๆเข้ามาถวายให้นะครับ มาทำนะครับ ครับมาดูด้านหลังกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เกิดจากรอยลานนะครับ รอยลานและอัฐิธาตุขึ้นมาเต็มด้านหลังนะครับ เริ่มจะเต็มแล้วนะครับ นี่คือ อัฐิธาตุที่งอกขึ้นมาเองนะครับ เป็นปาฏิหาริย์นะครับ ที่มีหนึ่งในล้านนะครับ ไม่ค่อยเห็นกันนะครับ ให้ท่านสังเกตให้ดีๆว่าพุทธคุณอ่ะมันมีอยู่จริงนะครับ นี่คือ จากหิ้งพระเลยนะครับหรือมาเพิ่งเจอนะครับ ว่างอกขึ้นมาเอง ตอนสภาพเดิมๆไม่เป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเนื้อบางขุนพรหมนะครับ เนื้อเดิมๆจะไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ นี่คือปรากฏการณ์ ที่เกิดขึ้นมานะครับ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับ เพราะหลวงปู่ทวดนี้เป็นพระนิรันตรายนะครับ พกไปไหนติดตัวไปครับจะไม่มีอุบัติเหตุนะครับไม่มีตายโหงนะครับเป็นพระนิรันตรายนะครับเป็น around the world เลยนะครับเป็นองค์นี้พกได้ทั่วโลกนะครับไปไหนได้หมดนะครับคล้องขึ้นคอ ได้อย่างสบายใจนะครับ ถ้าท่าน เดินทางไปไหนไม่ควรนะครับติดพระหลวงปู่ทวดไปรับรองอุบัติเหตุ แคล้วคลาดปลอดภัยไม่มีนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุแน่นอนครับเพราะหลวงปู่ทวดท่านคือสุดยอดด้านนิรันตรายอยู่แล้วครับเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ นี่คือปรากฏการณ์ที่เกิดจากปาฏิหาริย์หิ้งพระนะครับให้ท่านได้ดูว่า เกิดขึ้นมาเองนะครับงอกจากอธิธาตุของ พระหลวงปู่ทวดนะครับ นี่นำมาให้ท่านได้ศึกษา ร่วมกันนะครับ ดูนะครับดูให้ทั่วนะครับ ครับมาดูมุมนี้นะครับมุมนอนนะครับของหลวงปู่ทวดนี่ครับ อัฐิเต็มองค์เลยนะครับนี่คือปรากฏการณ์ ด้านพุทธคุณพระธรรมคุณพระสังฆคุณนะครับอัฐิธาตุงอกขึ้นมานะครับ ให้ท่านดูนะครับว่ามันมีจริงนะครับนี่ครับ ตอนนี้เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดเงิน2ดอกนะครับนี่เห็นไหมครับ สวยงามครับ นี่นะครับ สวยครับนี่มาให้ดูว่า มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวด เนื้อบางขุนพรหมนะครับฝังตะกรุดเงิน2ดอกนะครับ ครับวันนี้มาให้ท่านได้ศึกษาและ ดูเป็นตัวอย่างนะครับนี่ครับ นี่คือ หลวงปู่ทวดนะครับนี่ครับ ชอบช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนี่คือหลวงปู่ทวดนะครับมีเม็ดอัฐิธาตุงอกขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ที่ติดตามมานะครับขอบคุณมากครับช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ